ขอเสียงคนอยากพาน้องหมาไปเที่ยวเขาค้อหน่อยครับ วันนี้ชิวๆจะพาทุกคนไปดูที่พักเขาค้อสุดปัง ที่พาสัตว์เลี้ยงแสนรักเข้าพักได้ ชิวๆคัดมาเน้นๆเพื่อทุกคนเลย พร้อมแล้วไปดูกัน เริ่มกันที่ที่นี่เลยครับ Vitha Khaokho ที่พักวิวสวยสไตล์แคมปิ้งที่มีเปลตาข่ายให้นอนดูหมอกด้วย แล้วก็ยังมีที่พักทั้งแบบโดม รถบ้านแล้วก็เต็นท์ เขารับสัตว์เลี้ยงน้ำหนักไม่เกิน สิบ กิโลนะครับ มีค่าบริการอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบ บาทครับผม มาต่อกันที่อคีรินยารีสอร์ท ที่พักวิวดีบรรยากาศสงบเงียบเป็นส่วนตัวสุดๆ ที่นี่น้องหมาน้องแมวเข้าพักได้ไม่มีชาร์จเพิ่มครับ ที่สำคัญเขารับน้องหมาทุกขนาด พันธุ์ใหญ่ก็เข้าพักได้นะ อีกที่ชิวๆขอชี้เป้าเขาค้อเบเบเลย ที่พักชมหมอกสไตล์ลอฟท์ที่เหมาะกับการมานอนดูวิวชิลๆ มีหมูทะให้กินเพลินๆด้วย ที่สำคัญพาน้องหมาแมวมาได้ด้วยฮะ แต่แนะนำให้สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับที่พักก่อน Inbox เข้าไปถามทางเพจของที่พักเลย จิ้มจากในแคปชั่นที่น้องชิวๆแปะไว้ให้ก็ได้ครับผม คิดว่าคลิปนี้ต้องถูกใจคนรักสัตว์แน่ๆ ส่วนถ้าใครอยากให้ชิวๆทำคลิปเรื่องไหนอีก ทักแชทมาคุยกันได้เลยฮะ ทุกเรื่องเที่ยวชิวๆพร้อม ถามได้ตอบได้ครับผม ถ้าชอบข้อมูลท่องเที่ยวแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามชิลไปไหนไว้เลยนะคะ รับรองว่าชิวๆและทีมงานจะนำมาฝากกันแบบครบครันทั้งเรื่องกินพักเที่ยวอย่างแน่นอน